สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้ มาลงเลยข้างล่างนี่ ขอโทษขอโทษลืมดูลืมดูเนี่ย ได้กินลำไยนะลาย เวนลูกเวน พี่พี่มีโปรเชโนกับผมหน่อย พี่เนี่ยพี่พี่ยิงได้เนี่ยมันนอนอยู่น่ะ โจห้าร้อยโจห้าร้อยโจห้าร้อย ไปพี่ไปจังวะ โอ้ my god เราจะไปวิ่งคู่กับแต้มแปดพันกันนะว่าเขาจะเล่นยังไง
เยี่ยมเลย
พี่พี่
Heading to supply point.
ไก่นะ ฮะ หัวแตก โอ้ย Let's go Let's go เข้าเลยละกัน ห้าวเหรอ มึงห้าวเหรอไหนอะ ไหนไหนอยู่ไหน ตัด แม่งเด้เอาแม่งเด้ เออเอาแม่งเด้ แม่งเว้ย ต้องให้โคตรพ่อโคตรแม่งเกิด เฮ้ยพี่โจนห้าร้อยโดนยิง ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขา พี่โจนโดนยิงพี่โจนโดนยิง
Thanks.
เฮ้ยไม่ดาว แม่ มาเลย ชุบอยู่พี่ ดันเลย ปัญญาอยู่ ไป สองตัวสองตัวพี่โหล เอาเลย เอาเลย เอามาเอามาเออ เจ็บแม่ ชูคนเดียวก็ได้มั้ง
Thanks.
เออหนู บนเขาบนเขาครับบนเขา รวยอะไรวะ พี่ โอ้
Thanks.
ของกูกูไอ้เหี้ยนี่ กูดูของไม่ขึ้น อืม อืม โอ้